สวัสดีค่ะพบกับพี่นุ่นในช่องnoopuynoonนะคะแล้วก็วันนี้เราจะมาระบายสีใช่ไหมปูนปลาสเตอร์นะคะ ว่ามันจะแบบว่าสวยหรือไม่สวยนะ ทุกคนช่วยตัดสินกันด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีเด็กมากวนนะว่าอยากไประบายสีจังเลยนู่นนี่นั่นนะคะพี่นุ่นก็เลยแบบพามาก็ได้นะทุกคนถ้าอยากให้เราระบายสีนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาว่าทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้ตอนกี่โมงนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะโอเคไหมโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกตัวกันก่อนนะว่าแบบเราจะเอาตัวอะไรนะเพราะว่ามันมีเยอะมากจริง ๆนะคะโอเค
ตัว20ไม่มีครับ
มีตัวกี่บาทคะ
มี40 บาทค่ะ
เอาไหม
เล็กสุด40 บาท
คิตตี้นางเงือกโอเคอ่ำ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 
สบายไหมล่ะวันนี้
เมื่อกี้ก็ไปเลือกมาแล้วทุกคนเราเลือกเป็นคิตตี้นางเงือกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาปูเสื่อแล้วเดี๋ยวให้แม่ปูเสื่อนะทุกคน คือพี่นุ่นไม่ได้เอาไมค์มานะ ถ้าแบบมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้เอาไมค์มาวันนี้นะคะ เราก็
ให้มันชิด
ตั้งโต๊ะเลย เดี๋ยวจะให้เปเปอร์ตั้งโต๊ะนะคะ ทุกคนเรามานั่งริมทะเลไม่ใช่ทะเล <laughs> ริมแม่น้ำ <laughs> วิมีปลาด้วย ปลาเยอะมาก จะเอาคิตตี้สีอะไร อุ้ยขอเอาดอกไม้ตรงนี้เป็นชมพูเข้มนะ เป็นแบบมันดอกชบา โอเคไหม
สีเหลือง
ดอกชบาเอาสีชมพูเข้มนะ โอเคครับ
เนี่ยสีเหลือง เกสร
โอเค โอเค โอเค
ระบายเร็ว
น้องเริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มเลย เอาตัวคิตตี้สีอะไรมันไม่มีสีเนื้อหรอ เนี่ยเอาสีเหลืองผสมกับสีขาวจะได้เป็นเนื้อเนื้อใช่ไหม เริ่มเลย จะรอดหรือจะร่วงนะ ให้เปเปอร์ทำเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เมื่อกี้เราก็ระบายหางกันเป็นที่เรียบร้อยนั้นทุกคน หางสีอะไร สีมินหางสีมินอุ้ยมีเรือเป็ดด้วยน่ารักนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่นุ่นเนี่ยปั่นเรือเป็ดก็คอมเมนต์กันมานะว่าโอกาสหน้าก็จะมานะคะ นี่นะคะคือหางที่เราได้ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทากันอันต่อไปเลยแห้งแล้วนะคะพี่นุ่นจะใช้สีชมพูนะคะ ในการระบายดอกชบาตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วดอกเกสรมันจะโดนไหมเนี่ย แต่อยากให้แบบข้างในมันเป็นขาวๆนิดหน่อยอะเปเปอร์ blend ให้ได้ไหม อย่างเงี้ยฮะ เปเปอร์กระจายสีให้หน่อยได้ไหมโอ้ยคือบอกก่อนนะว่าวิชาศิลปะนะคะ <laughs> ไม่ได้เกรดดีนะ โอ้ระบายไปเลยนะคะทุกคน ตอนนี้พี่นุ่นอยู่ที่สวนหาดใหญ่นะคะ จริงๆวันพรุ่งนี้ก็มีเรียนที่สงขลาแหละ แต่ว่าแบบ ไม่อยากกลับหอก่อนนะ เฮ้ยเริ่มมีความน่ารักขึ้นมาละ ทุกคนคิดว่าพี่นุ่นควรทาสีตรงสีของเสื้อในเนี่ยสีอะไรดี ทุกคนช่วยโหวตกันมาหน่อย คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ หางอะไร
ไม่รู้ว่าอธิบายไม่ถูกแต่ว่าทำให้หางมัน
อธิบายไม่ถูกก็คือทำให้หางมันมีมิติใช่ไหมด้วยการโชว์กล้องครับเวลาระบายสีโชว์กล้อง อ่ะแล้วก็โชว์เลยโชว์กล้องเลย คือทำให้แบบว่ามันดูมีมิติแบบว่าเป็นรอยแบบเงาใช่ไหมสีชมพูเข้ม นะคะ แล้วก็ เอาสีแดงนิดหน่อย แล้วก็มา ให้มันกลายเป็นสีแบบชมพูที่มีความเข้มกว่าชมพูปกตินะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยเดี๋ยวมันจะไหลรวมกันแล้ว นี่นะคะ มันจะได้ชมพูแบบประมาณนี้ เดี๋ยวพี่นุ่นระบายดอกชบานะโอเคไหม
สีขาวทับได้ไหมอ่ะ
สีขาวทับอะไรครับ ตามันใหญ่อะโอเคเดี๋ยวจมูกด้วยจมูกสีอะไร
เหลือง
พี่นุ่นจะเอาดอกชบาสีชมพูเข้มอะมาทาข้างๆนะคะอู้น่ารักเลย ให้มันกลายเป็นแบบว่า มีความเข้มนะคะ ทุกคนเนี่ยมันมีความเข้มขึ้นมาอุ้ย ข้างๆชื่อวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย ข้างๆประมาณนี้ นะคะ เราก็ให้ครบทุกกลีบตึ๊ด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  พรุ่งนี้นะคะ น้องบอกว่าน้องต้องสอบโอเน็ตนะทุกคนมีใครจะสอบโอเน็ตพรุ่งนี้บ้าง ก็คือเราไม่รู้นะว่าจะลงคลิปวันไหนน่าจะเป็นวันแบบ ไม่ใช่วันจันทร์นะแต่ว่าวันจันทร์น้องสอบใช่ไหมพรุ่งนี้คือวันจันทร์นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะลงคลิปวันไหนนะคะ โอเคเดี๋ยวให้น้องทำหางให้เสร็จดีกว่าแล้วก็จะมาระบายตรงบาร์เสร็จแล้วเหรอหาง
เสร็จแล้ว เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้
เสร็จแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวให้น้องทำหางให้เสร็จนะคะ สปอนเซอร์ของเรานะคะคือน้ำส้มที่ ป้าให้มานะ <laughs> ถ้าใครอยากสปอนอะไรก็ ทักมา <laughs> น้องบอกว่าแบบน้องติดใจกับ ตรงตามันใช่ไหมเพราะว่าตามันเลอะนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะ ระบายหัวเหลืองมา <laughs> ทำไมหัวเหลืองแบบเนี้ย
พี่นุ่นนั้นระบาย
คิตตี้หัวเหลือง คิตตี้แบบคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะเน้นแบบสีแบบเจ็บๆโอเคทุกคนมันมืดแล้วนะพี่นุ่นก็เลยแบบมองไม่เห็นนะทุกคนถ้าไม่เชื่อว่ามันมืดแค่ไหนนะดูได้เลยบรรยากาศรอบๆนะคะ มืดมากนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นว่าแบบมันเป็นสียังไงเรามาค่ำแล้วนะ จึ๊บ
เลดมาก
ตอนแรกอะคิดว่าตรงเสื้อในของคิตตี้อะจะให้เป็นแบบ สีอะไรสีม่วงใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าคิดว่าเอาเป็นสีแดงดีกว่านะคะเป็นแดงดีกว่าแดงมันน่าจะแบบ
ระบายแก้มด้วยได้ไหม
แก้มสีอะไรชมพูอ่อนเนาะ
แดงเลย
ระบายแก้มโชว์กล้องด้วย แดงมากเลยเหรอถ้าเป็นแก้มอ่ะ ตอนแรกว่าจะเอาเป็นแบบเสื้อในสีม่วงแต่ว่าเอาเป็นสีแดงดีกว่า
แก้มชมพูก็ได้
โอเค ไหนโชว์กล้องหน่อยว่าระบายแก้มยังไง
นี่อันนี้จุด
จุดๆแล้วก็แต้มที่แก้มใช่ไหมคะ โอเค น้องบอกว่าขอสมาธิแป๊บหนึ่ง โอ้ทาแก้ม
โอ้สีมันไหลอ่ะ
สีมันไหลเพราะมันมีน้ำใช่ไหม อ้าว สรุปกลายเป็นหน้าเละละ
โอ้ยข้างนี้สวยแต่ข้างนี้
<laughs> หน้าเละแล้วทุกคน คิตตี้หน้าเละแล้วค่ะโดน10
อ๋อ
ล้อเหยียบ <laughs> เออแก้มเป็นเจมิ่งเลย
วาดคิ้วด้วย
วาดคิ้วด้วยไหมอุ้ยน่ารักนะเนี่ยตรงไหน <laughs> น่ารักก็จะแก้ตรงเกสรดอกไม้นิดนึงนะคะให้มันแบบว่า น่ารักกว่านี้
โอ้ยพรุ่งนี้ฉันจะมา
พรุ่งนี้นะคะมีคนบอกว่าจะร้องไห้นะต้องสอบโอเน็ต
จมน้ำใช่ไหมปะ
สอบโอเน็ต
ปลาหลับแล้ว
อุ้ยมันไหลอะสีชอบไหลจัง ทาที่หน้าไปเลย ตกลงจะกลายเป็นคิตตี้กลายพันธุ์นะคะ
แปลงร่าง
อุ้ยมีใครระบายสีสวยๆกว่านี้นะบอกพี่นุ่นหน่อยสิ ว่าแบบทุกคนระบายสีกันสวยหรือเปล่า จื้อดื้อนี่พยายามเอาแบบสีกลบแล้วนะ
ไหนอะขอดูหน่อย
พยายามเอาสีกลบแล้วอะ แต่ว่ามันก็ยังเละตุ้มเป๊ะบาลาเล่ตุ้มเป๊ะ
คิดว่าเราควรวาดคิ้วไหม
ถ้าวาดคิ้วนี่เจมิ่งเลยนะ
วาดไหม
แล้วจะให้เป็นเจมิ่งเหรออุ้ยมีกำไรนางเงือกด้วยอะ
เพิ่งเห็น
เออเอาน้องระบายเลย
สี สีแดงมัน สีแดงไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ
สีแดงก็ได้อุ้ย มันดูเละไหมทุกคนมันก็น่ารักนะ
ถ้ามองไกลๆใช่ปะ
โอ้ปลากระโดดนะคะอะเดี๋ยวรอให้สีแห้งนะคะเราก็จะมาระบายตรงข้อมือน้องนางเงือกกันนะคะนี่จริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าแบบมาตอนกลางวันอะมันน่าจะดีกว่านี้นะคะแต่เรามาค่ำแล้ว แล้วพี่นุ่นจะให้ดูนะคะว่ามีพระเนี่ยอยู่บนเขาด้วยนะ ไหนนะ ตาดานั่นนะคะทุกคนจะดู ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะแต่ว่ามันมีจริงๆนะคะ
เราจะระบายเป็นสีอะไรดี
น้อง ถ้าเป็นหอยจะเอาเป็นสีแดงเลยแล้วกันนะคะจะได้เข้ากับเสื้อในของนางเงือก ระบายตรงข้อมือนะคะจะดู
สายข้อมือสีอะไรดี
ข้อมือสายข้อมือก็สีชมพู ทุกคนที่สงสัยว่าแม่พี่นุ่นหายไปไหนแม่ไปเดินเล่นนะ
ก็น่ารักอยู่
น่ารักอยู่ไวเปอร์
เติมคิ้วดีไหม
ทำไม น้องอะ
เจมิ่ง
ทุกคนสวยไหม สวยไหมคะ พี่ก็สวยอยู่นะ สวยนะ สวยในแบบของเรานะ สวยในโลกของตัวเอง เป็นยังไงทุกคนเต็ม10ให้กี่คะแนนเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วยัง เสร็จแล้ว
เท้า
เสร็จแล้วยัง
เดี๋ยวเนี่ยแห้งแล้วตรงนี้
แห้งแล้วเหลืออะไรอีกคะ
แก้มไงที่มันอันนั้นน่ะ
อ๋อเหลือแก้มอีกนิดนึงแต่แก้ตรงแก้มอีกนิดนึงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วเนาะ
เสื้อต้องเอามาคืนใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่เขาเดินเก็บอยู่
อ๋อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอามาให้เขาเคลือบกันนะทุกคน ตัวเนี้ยมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร
มันมีฝังอะไรหรือเปล่า
มันมีสีอยู่แล้วเหรอ
ไม่มันฝังหรือเปล่า
น่ารักมากเลย น่ารักมาก ทุกคนตอนนี้เคลือบเสร็จแล้วนะคะอยากเห็นไหมถ้าอยากเห็นกดไลค์นะคะแล้วก็โชว์กันเลยโชว์เลย เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะเป็นไงสวยไหมสวยไหมให้กี่คะแนนคะ
ก็สวยอยู่
สวยอยู่ก็ถือว่าได้นะเพราะปกติพี่นุ่นไม่ค่อยแบบได้ระบายสีนะคะแม่บอกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จลูกนานมากโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่นุ่นเยอะๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือกดติดตามให้กับพี่นุ่นด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันคือกำลังใจนะคะถ้าอยากให้มาระบายอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค